ผลงานในอดีตมันเป็นตัวบ่งบอกให้ทำให้คนเขาไม่ไว้วางใจไง
อืม
ถูกไหมครับ
ค่ะ
เหมือนที่พนักงานการบินไทยบอกหรือที่ประชาชนที่ติดตามข่าวสารเขารู้
อืม
รับรู้กันว่าการบินไทยเนี่ยถูกรุมโทรมจากการเมือง
อืม
ส่งคนตัวเองไปเป็นบอร์ดบอร์ดก็ไปกำหนดนโยบายเอาง่ายๆเด่นชัดคาตาเลยใครไม่เห็นแสดงว่ารับข่าวจากหลอดดูดน้ำอัดลม ซื้อเครื่องบิน
ใช่
เอ สามสี่ศูนย์ แล้วก็เปิดเที่ยวบินที่มันไม่คุ้มต่อการลงทุน
ค่ะ
บินตรงกรุงเทพนิวยอร์ก
ค่ะ
เปิดไปได้ไม่เท่าไหร่ก็จบเพเพราะว่าเจ๊งเพราะว่า
เจ๊ง
ต่อก็บอกว่าต่อให้คนขึ้นเต็มลำนะ ก็ขาดทุนเพราะว่าต้นคือคุณต้องเติมน้ำมันไปเท่าไหร่อะ
อืม ใช่ใช่
อะไรต่างๆเหล่านี้นะครับแล้วเราก็ได้เห็นเครื่องบินมาจอดทิ้งเฉยๆสุดท้ายต้องขายเลหลังราคาถูกๆขาดทุนกันเละเทะนี่เครื่องบินนี่เรื่องใหญ่ๆนะ
อืม
การบินไทยในยุคที่การเมืองครอบงำเนี่ยนะ มีตั้งนอกจากเรื่องซื้อเครื่องบินแล้วเนี่ยนะ
ค่ะ
แทบจะทุกเรื่องในการจัดซื้อจัดจ้าง นะ จะกระทั่งไอ้ไอ้ไอ้ที่คุมเบาะนึกออกไหม
อืมอืมอ่าอ่าข้างหลังอ่า
อ่าเวลาเนี่ย เมื่อก่อนผมอยู่ผมเคยเป็นหัวหน้าข่าวอยู่ที่แนวหน้ารายวันเนี่ยนะแนวหน้าเนี่ยก็มีช่วงหนึ่งทำสกู๊ปเจาะเรื่องทุจริตการบินไทยคนในการบินไทยเอาข้อมูลมาให้จนเขียนไม่ทันอ่ะ
ค่ะ อืม
นะแม้กระทั่งไอ้ซื้อผักผลไม้
ค่ะค่ะ
มะนงมะนาวกับพี่มีประเด็นหมดการเมืองเข้ามาหมดเอาไว้นู่นเอาไว้นี่ทุกคนไปดูดจากการบินไทยจนแห้งเหี่ยวหมดนะ
อืม อืม ค่ะ
นะสุดท้ายเนี่ยต้องต้องเข้ามาโรงพยาบาลแบบเมื่อกี้แบบการ์ตูนที่เขาเขียนนะ
คือถึงขั้นว่าไอตอนโคยิ่งตอนโควิดอะ
เออ
นอกจากรัดเข็มขัดเข้าสู่แผนฟื้นฟูหนี้แล้วอะที่พี่กองเราพูดกันวันนั้นคือแบบต้องขายปลาท่องโกะอะ
อืม อืม
ขายอาหารแล้วก็ทำเป็นเอ่อ catering ตรง ตรงวิภาวดีอะพี่
อ่ามันก็เป็นคล้ายๆเป็นเป็นเป็นร้านอาหารให้คนไปนั่ง่อ่า
เป็นละ บุฟเฟ อาใช่ทำทุกอย่างนะคะจนกระทั่งว่าแบบบริหารเอยตัดหนี้ต่างๆเอยเนี่ย
อืม
ท้ายที่สุดคือพอเริ่มจะลืมตาอ้าปากขึ้นมาได้การเมืองจะส่งคนเข้าไป เราไม่ใช้คำว่าฮุบเราจะใช้คำว่าอะไรส่งคนเข้าไป ก่อให้เกิดลางร้ายอ่ะเขาลางที่ไม่ดีแล้วว่าการเมืองมันจะมายุ่งอีกแล้วก่อนหน้านี้ก็เพราะการเมืองมายุ่งใช่ไหมล่ะ
อืม คุณ
การบินไทยถึงแบบปีกหักแบบนั้นน่ะ